วันนี้ผมจะมาพูดถึง MacBook Pro สิบหก นิ้วตัวนี้ในแง่มุมของการทำงานจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อแต่งรูปตัดวิดีโอนะครับผมว่าเฮ้ย MacBook Pro สิบหก นิ้ว ซึ่งตัวนี้ต้องถือว่าเป็นโมเดล สองพันสิบเก้า นะครับ มันออกมาประมาณสัก สี่ เดือนละประมาณนี้นะครับผม ตัวถูกสุดของมันอะซึ่งราคาของมันไม่ถูกนะ แต่เป็นตัวถูกสุดที่เราเลือกได้นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับราคาเต็มนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณสามารถที่จะ ซื้อในราคานักศึกษานะครับ มีคนรู้จักและให้ที่เป็นนักศึกษาซื้อเนี่ย ก็จะได้ถูกกว่านี้หลายพันพอสมควรนะครับผมว่ามันเพียงพอไหม เพราะว่าหลายคนที่ทำงานเกี่ยวกับเป็น creator ทำงานเกี่ยวกับกราฟิกอะไรพวกนี้นะครับผม อยากจะได้ workstation ประมาณนี้หน้าจอใหญ่เนี้ยสักตัวหนึ่งนะครับ แต่แบบโหถ้าเกิด เอาตัวแพงเนี่ยมันบางทีก็ทะลุแสนไปง่ายๆเลยนะครับ ยิ่ง custom custom เนี่ยราคาทะลุไปไกล วันนี้ก็เลยมาลองดูว่าเฮ้ยตัวถูกสุดเนี่ยตัวที่ไม่ได้ custom อะไรเลยเดิมๆ ซี พี ยู เดิมๆแรมเดิมๆเนี่ยมันเพียงพอไหมสำหรับการทำงานตัดต่อวิดีโอ ตัดต่อแต่งรูปทั่วไปนะครับผม ทีนี้ผมขอพูดถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรเล็กๆน้อยๆแบบรวบยอดแล้วกันสั้นๆนะ เพราะว่าเผื่อที่ใครไม่เคยดูรีวิวอื่นละ แต่จริงๆทุกคนก็ทำไปหมดแล้วนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมพูดสั้นๆนิดนึงแล้วกัน body ของมันเนี่ยก็ถือว่าใหญ่ขึ้นกว่าตัว สิบห้า นิ้วหน่อยนึงอ่าไม่เยอะนะ เพราะว่าตัวขอบจอ bezel เนี่ยเขาทำออกมาตัวขอบของมันอะทำให้บางลง เพราะนั้นเนี่ยขนาดตัวโดยรวมแทบไม่ต่าง น้ำหนักก็แทบไม่ต่างนะ ผมลองถือเปรียบเทียบกันละ มันประมาณโลแปดขึ้นมาเป็นสองโลอะขึ้นมาประมาณเกือบๆสองขีด ถามว่าถือเทียบกันแล้วรู้สึกไหม ผมว่าผมไม่รู้นะ อืม มัน มันแทบจะไม่มีนัยสำคัญอะไรเลยนะครับผม จุดหนึ่งที่หลายคนพูดถึงมากก็น่าจะเป็นคีย์บอร์ดอย่างที่ทราบกันดีว่าตัวนี้เพิ่มปุ่ม อี เอส ซี มาให้ละ แล้วก็ปรับเปลี่ยนแปลงกลไกจากระบบ Butterfly นะครับผมระบบผีเสื้อ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะตื้นพิมพ์ไม่สนุกนะ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นระบบ mechanism แบบกรรไกรเหมือนเดิมแล้วล่ะ เขายอมถอย ซึ่งก็เป็นข้อดีมากๆนะครับ เนี่ยลองดู ทีนี้ตัว trackpad อะไรก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ทำงานได้ดีเหมือนเดิม ถือว่าเป็น trackpad บนโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปที่ดีที่สุดในท้องตลาดไม่มีตัวไหนก็ตามนะครับ ที่ใกล้เคียงเลย ประสบการณ์ใช้งานนี่ถือว่าทั่วโลกให้การยอมรับว่า MacBook Pro นี่คืออันดับหนึ่งของ trackpad Touch Bar ไอตัว trackpad นะครับผม ถ้าเกิดใช้จนชินแล้วคุณแทบจะไม่ต้องใช้เมาส์เลยก็ได้นะ ตัวนี้ก็ยังมาพร้อม Touch Bar เหมือนเดิม ซึ่งผมว่ามันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมาย ก็ถือว่าเป็นกิมมิคอย่างหนึ่งแล้วกัน ไม่ได้สะดวกอะไรเยอะนะครับ มีระบบสแกนลายนิ้วมือซึ่งทำงานได้ดีมาก ไม่ว่าคุณจะใส่ password ซื้อของหรือทำอะไรต่างๆนะครับ เออ ตัวนี้ทำงานได้ค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากๆ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับผม ตัวนี้ระบบระบายความร้อนก็ออกแบบมาใหม่หมดเหมือนเดิมนะครับ ทำให้ผมไปดู benchmark ต่างประเทศแล้วนะ ผมไม่ได้ทำรีวิวตรงนี้เองระหว่าง สิบห้า กับ สิบหก นิ้วนะครับ แต่ผมไปตามดู benchmark ของต่างประเทศ พบว่าตัวต่ำสุดของ MacBook สิบหก นิ้วเนี่ย สามารถที่ทำงานได้สู้กับตัว ซี พี ยู ที่แรงที่สุดของตัว MacBook สิบห้า นิ้วเก่าได้เลยนะครับ เพราะว่าตัว สิบห้า นิ้วเก่าระบบระบายความร้อนของเขาเนี่ยทำให้มันเป็นคอขวดในการที่ เหมือนอั้น performance ของมัน แต่ตัวเนี้ยพอระบบระบายความร้อนของมันเนี่ยออกแบบมาใหม่ มันทำให้ clock speed ของมันนะดันไปได้ค่อนข้างสูงกว่าเดิมนะครับ แต่ก็แลกมาด้วยกับเสียงพัดลมที่อาจจะดังกว่าเดิมในเวลาที่เครื่องมันร้อน ซี พี ยู มันร้อนเนี่ยพัดลมจะทำงานได้ดังกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ตรงนี้ก็ถือว่า trade กันไปนะครับ มันได้อย่างเสียอย่าง ซึ่งผมยอมแลกนะ ผมว่าไอ้ดังมันก็ไม่ได้ดังมากอะไรเสียงพัดลม แต่ผมยอมกับ performance ที่ได้มาตรงนี้มากกว่านะ ทีนี้เรามาดูสเปครวมๆของเจ้าตัวนี้กันสักนิดนึงก่อนที่จะไปลงลึกสิ่งที่สำคัญที่ผมค่อนข้างที่จะเน้นก็เรื่องของ ซี พี ยู และเรื่องของหน้าจอนะครับ ก่อนที่จะไปดูผลการทดสอบกันนะครับผมตัวนี้จะเป็น ซี พี ยู ที่เป็น Intel Gen เจ็ด ไอ้เอ่อ Gen เก้า อยู่นะครับ เป็น ไอ เจ็ด นะครับผมตัวนี้ถ้าเกิดจะเอารหัสเลยก็จะเป็น ไอ เจ็ด เก้าเจ็ดห้าศูนย์ เอช นะครับผมตัวนี้จะเป็น หก core สิบสอง thread นะครับ แต่ถ้าเกิดตัวท็อปเลยเนี่ย ของตัวนี้มันสามารถ custom ได้ถึงระดับ แปด core สิบหก thread นะครับผมตัวนั้นจะเป็นอ่า Intel ไอ เก้า Gen เก้า เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่ายังไม่เป็น Gen สิบ นะ ซึ่งหลายคนก็ลังเลที่จะซื้อว่า เอ๊ะ เฮ้ย รอ Gen สิบ ก่อนดีกว่าไหม เพราะว่าปีนี้ปลายปีอาจจะมีการ refresh model ขึ้นไปใช้ ซี พี ยู Gen สิบ ก็ได้นะครับผม เพราะอย่างตัว MacBook ที่มีหนาหูว่า เอ้ย จะออกมาเพื่อ refresh ตัว สิบสาม นิ้วเนี่ย อาจจะเป็น สิบสี่ นิ้วหรือไงไม่รู้เนี่ย น่าจะใช้ Intel Gen สิบ ละ เท่าที่ผมไปเช็คตัว benchmark ของ ซี พี ยู ถ้าตัวเนี้ยเทียบเป็นตัว ไอ เก้า กับ i เอ่อ Gen เก้า Gen สิบ เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น ไอ เจ็ด เก้าเจ็ดห้าศูนย์ เอช ซึ่งถ้าเกิด refresh จริงก็น่าจะเป็น ไอ เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ เอช นะครับผม ซึ่งเท่าที่ผมดู benchmark ต่างประเทศเองหรืออะไรเองนะครับ ผมว่ามัน performance มันไม่ต่างว่ะอืมไม่ไม่ได้มีความต่างกัน แล้วก็ยังใช้สถาปัตยกรรมเดิมนะครับ ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันเลย เพราะนั้นเนี่ย ตัวนี้ผมว่าจริงๆ ถ้าเกิดคนต้องการที่จะซื้อมาใช้งานไม่ต้องซีเรียสมากมายนะครับ ซื้อก่อนได้ใช้ก่อนแล้วประสิทธิภาพต่อให้ refresh ไปเป็น ซี พี ยู Intel Gen สิบ เอง ประสิทธิภาพก็ไม่น่าจะแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ตัวนี้ให้แรมตั้งต้นมา สิบหก จิกเลยนะครับ เป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับผม ซึ่งในความเห็นผม ผมถือว่ากำลังดี พอเพียงกับการใช้งานแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะอัพไป สามสิบสอง จิกจริงๆ ก็โอเคนะครับ ผมว่ามันจะได้เหลือเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อเราทำโปรเจกต์หนักๆ แต่จากการใช้งานของผมจริงๆ ผมพบว่า สิบหก จิกกับงานของผมเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับ ตัวนี้ให้ เอส เอส ดี ใจดีมาถึงครึ่งเทนะครับ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับผม ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะ custom ไปได้ถึง แปด เทราไบต์นะ แต่ราคาของการ custom ตัว เอส เอส ดี ของ Apple เนี่ย ค่อนข้างที่จะโหดมากแล้วก็โหดร้ายทารุณน่ะ พูดง่ายๆนะครับ มันแพงมากเลย เพราะนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็แล้วแต่งบประมาณละกัน แต่โดยรวมก็ไม่ได้มี ผลรวมกับ performance เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ให้ เอส เอส ดี ระดับกลางค่อนบนมานะครับ speed อ่านเขียนของมันอ่ะอยู่แถวๆประมาณสัก สองจุดหก จิกอ่าประมาณเนี้ยนะครับผมอาจจะไม่ได้ถึงกับแบบ top top เลย top top เดี๋ยวนี้มันจะไปถึงสามจิกกันแล้วนะครับผมทีเนี้ย หน่วยมันจะเป็นกิกะไบต์ per sec นะครับผมทั้งอ่านทั้งเขียนอ่ะโดยประมาณนี้นะ แต่จากความเร็วประมาณนี้ผมพบว่าการทำงานจริงๆ สบายมากไม่ได้มีคอขวดการโอนถ่ายจาก เอส ดี card ลงเครื่อง การเรียกไฟล์ขึ้นมาเรียกโปรแกรมขึ้นมา เขียนไฟล์ใหญ่ๆ ผมพบว่าทำงานได้รวดเร็วมาก ไม่ได้มีนัยสำคัญซึ่งจริงๆ ตัวนี้ MacBook Pro ทำได้ดีมาหลายๆ gen อยู่แล้วนะ ส่วนตัวของ จี พี ยู นะครับ ตัวนี้ให้การ์ดจอแยกเป็น เอ เอ็ม ดี Radeon Pro นะครับ ห้าสามศูนย์ศูนย์ เอ็ม อ่า อ่า แรม สี่ จิกนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดจะถ้าเกิดใครไม่ไม่คุ้นชินกับการ์ดจอฝั่งนี้ ถ้าให้ไปเทียบกับตัวของ NVIDIA ก็จะไปเปรียบเทียบกับ GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์นะพอได้นะครับ ถือว่าอยู่เป็นคู่ชนระดับเดียวกันเนี่ยก็ถือว่าจริงๆ ไม่รู้สิโปรแกรมที่ผมใช้อย่าง Lightroom อะไรต่างๆ ที่เท่าที่ผมทดสอบแล้วนะครับ ผมพบว่า มันไม่ได้ใช้ทรัพยากรของ จี พี ยู มากนักนะครับ แต่ว่ามันจะมีผลหนักๆเหมือนกันสำหรับการ Export วิดีโอตัวนั้นน่ะ ไม่ว่าจะ Export ผ่าน iMovie ผ่าน Final Cut Pro ตัวนั้นตอนนี้เขาได้ Refresh Engine ใหม่ให้ใช้ จี พี ยู มากขึ้นพอสมควรนะครับผม และจากรีวิวทั่วโลกเองก็บอกแล้วว่าการอัพสำหรับคนที่ตัดต่อวิดีโอจริงการอัพการ์ดจอขึ้นไปเนี่ยมีผลมากๆในความเร็วในการ Export นะครับ แต่ตรงนี้ไม่เป็นไร ถือว่าเดี๋ยวเรามาทดสอบดูแล้วกันว่าการ์ดจอเดิมๆที่มันให้มาเนี่ยประสิทธิภาพของมันอะโอเคไหม ความเร็วในการ Export ไฟล์ โฟร์ เค เป็นอย่างไรนะครับ ส่วนในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆนะครับผมที่ยังไม่ได้พูดถึงก็จะมีตัวพอร์ตนะก็อย่างที่รู้กันนะครับ ให้ Thunderbolt ยู เอส บี-C มาทั้งหมดอ่าสี่พอร์ต ซึ่งเป็น Thunderbolt นี่ก็เป็นพอร์ต ยู เอส บี-C ที่ดีที่สุดแล้วนะครับทำได้ทุกอย่างชาร์จไฟได้อะไรได้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมอะแดปเตอร์อ่าเก้าสิบหก วัตต์อืมค่อนข้างหนักนะอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เฉพาะตัวอะแดปเตอร์อย่างเดียวก็หนักประมาณสัก สาม ขีดแล้วนะครับผมถือว่าหนักทีเดียวเพราะว่าตัวเนี้ยจากตัวเก่าอ่ะ MacBook สิบห้า นิ้วมันจะเป็นอะแดปเตอร์ แปดสิบเจ็ด วัตต์นะ ตัวนี้ก็คือว่ากำลังอัดแรงขึ้นนะ แบตเตอรี่เองนะครับ ตามสเปคจริงๆอ่ะของ Apple อ่ะเคลมว่าใช้ได้ สิบเอ็ด ชั่วโมง แต่ใช้จริงนะมันไม่ถึงนะจากการทดสอบของผมเองนะผมพบว่าถ้าเกิดทำเอ่อไม่ได้ทำงานอ่ะแค่ดูหนังฟังเพลง ท่องเว็บท่องอะไรเบราว์เซอร์ เปิดความสว่างไม่สุดอ่ะประมาณกลางๆกว่าๆอะไรประมาณเนี้ยผมว่าการันตีไปสักแถวๆเจ็ดชั่วโมงแปดอ่ะเต็มที่นะ ผมให้ แปด ชั่วโมงนี้ถือว่าเวอร์แล้วอืมให้ถือว่าเวอร์แล้วไม่มากกว่านี้นะครับผม แต่ถ้าเกิดคุณทำงานหนักๆจริง Export วิดีโอทำ Lightroom ทำ Photoshop เนี่ย ไม่ถึงนะ ไม่ถึงอันนั้นหมดเร็วกว่าเยอะนะครับผม เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คือต้องบอกเอาไว้ว่าแบตเตอรี่มันก็ประมาณนี้แหละ ทีนี้ตัวอีกตัวหนึ่งที่เป็นจุดที่หลายคนพูดถึงก็น่าจะเป็นเรื่องของไอ้ลำโพงนะ ที่ว่าเสียงดีขึ้นเพิ่มลำโพงเข้ามาหลาย ๆ ตัวถ้าที่ผมฟังจริงอ่ะแต่ผมจะไม่เปิดตรงนี้ให้ดูนะ ผมผมว่ามันไม่เห็นภาพ เอาเป็นว่ามันเป็นลำโพงโน้ตบุ๊กที่ดีที่สุดที่เคยที่เคยใช้มาแล้วกัน แต่ความจริงผมประทับใจลำโพงของตัว MacBook ตัวที่แล้วตัว สิบห้า นิ้วก็ดีอยู่แล้วนะ ตัวนี้ก็ถือว่าดีกว่า แต่ว่าก็ไม่ใช่สาระสำคัญอะไร เกี่ยวกับการทำงานนะ อันนี้ก็พูดให้ฟังไว้เฉยๆนะครับผม แล้วก็ไหนๆทุกคนก็น่าจะต้อง work from home ช่วงนี้นะเดี๋ยวเราไปทดสอบกล้องหน้าซึ่ง หลายคนล่ำลือกันว่าทุเรศนะครับผมเพราะว่าคุณภาพแย่แล้วก็ให้มาแค่ เจ็ดสองศูนย์ พี อ่ะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูว่าคุณภาพประมาณไหน แต่ว่าถึงแม้กล้องหน้าจะยังแย่เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เขาปรับปรุงมาเลยนะครับ คือปรับปรุงไมค์ built-in นะ ตัวนี้เคลมว่าเป็น Studio Quality เลยนะ ให้ไมค์มา ฝั่งละ สาม ตัวซ้ายขวารวมกันเป็น หก ตัวนะลองดูว่า เฮ้ย work from home เนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่ต่ออะไรเลยนะ ใช้กล้องหน้าของมัน แล้วก็ใช้ไมค์ built-in ของมันอ่ะ จะได้คุณภาพประมาณนี้นะ นี่เป็นการทดสอบกล้องหน้าของ MacBook สิบหก นิ้วนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นไมโครโฟน built-in ของตัว MacBook ตัวนี้ในที่แสงน้อยนะครับผมอตอนนี้พยายามที่จะทำให้ห้องนี้แสงน้อย แล้วก็มีซอสไฟเป็นแค่ทังสเตนนะครับ จะได้เห็นว่าในการใช้งานจริงในที่แสงน้อยนั้น คุณภาพไมค์ประมาณนี้ แล้วก็ได้คุณภาพกล้องหน้าประมาณนี้ครับ นี่เป็นการทดสอบไมโครโฟน แล้วก็กล้องหน้าของ MacBook Pro สิบหก นิ้วในที่แสงค่อนข้างดีนะครับ อันนี้เป็นแสงหน้าต่างธรรมชาติอัดเข้ามาตรงๆเลยนะครับ ก็ลองดูว่าคุณภาพที่ได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันจะ Export ได้เป็นแค่สัก เจ็ดสองศูนย์ เท่านั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นคุณภาพเวลาที่เกิดคลิปของผมที่ทำเนี่ยมันจะเป็น Full เอช ดี คุณภาพก็น่าจะ drop ไปพอสมควรนะ แต่ถ้าที่ตาเห็นตอนนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผม ส่วนไมค์ก็ยังเป็นไมค์ built-in เหมือนเดิมนะครับ ก็ลองดูคุณภาพกันละกัน ทีนี้เราเข้ามาถึง part ใหญ่ที่ผมให้ความสนใจมาก ๆ ในการที่จะซื้อโน้ตบุ๊กในการมาทำงานตัดต่อภาพสักตัวหนึ่งนะครับผม ผมพูดไปในหลายครั้งแล้วว่าหน้าจอสำคัญที่สุดนะครับ ตัวนี้เป็นยังเป็น แอล อี ดี panel อยู่นะครับผมยังไม่ขยับไปเป็น โอ แอล อี ดี เหมือนหลาย ๆ ตัวที่เป็นคู่แข่งของมันอย่างเช่น Dell เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ สิบห้า อะไรก็ตามนะครับ ซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นตัวชนจังๆของของตัว MacBook Pro สิบห้า นิ้วเอ้ยสิบหก นิ้วตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวเหมือนกันว่า เอ้ย ตัวหน้าเนี่ยอาจจะขยับไปเป็นตัว Mini แอล อี ดี หรือเปล่า หรืออะไรไม่เป็นไรล่ะ เพราะว่าตัวนี้ยังเป็น แอล อี ดี อยู่นะครับผม ซึ่งจริงๆ การใช้งานจริงผมว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ตัวนี้เป็น Panel ไอ พี เอส นะครับ ผมให้มุมมองที่ค่อนข้างที่จะกว้าง สีสันสดใสสวยงามอยู่แล้วนะ จอตัวนี้ยังไม่เป็น โฟร์ เค น่าเสียดายนิดนึงนะครับ คู่แข่งของมันหลายตัวก็ไปเป็น โฟร์ เค หมดแล้วนะ ได้ resolution ที่ สามศูนย์เจ็ดสองคูณหนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าความหนาแน่นของพิกเซลของมันอะเมื่อคำนวณออกมาแล้วได้ได้ประมาณสัก สองร้อยยี่สิบหก พี พี ไอ อะ ก็ถือว่ามองสบายตาไม่ได้รู้สึกว่าต้องเพ่งหรือว่าเห็นตัวหนังสือแตกเห็นความเบลออะไรแต่อย่างไรนะครับ ถือว่าโอเค ไม่ได้มีปัญหานะครับ ความสว่างของหน้าจอน่ะทาง Apple เคลมไว้ที่ ห้าร้อย nit นะ ก็ถือว่าความสว่างระดับกลางๆ สู้แดดได้ประมาณนึงนะครับ แต่หลาย ๆ เว็บต่างประเทศนะครับ ก็ทำการรีวิวทำการทดสอบจริง ๆ อ่ะพบว่าความสว่างของมันจริง ๆ อ่ะอยู่แถวประมาณสัก สี่ร้อยยี่สิบเก้า nit นะ ถือว่าต่ำกว่าที่เคลมพอสมควร แต่ว่าก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของ gamut นะครับ ตัวนี้เคลมว่า ออยู่ใน gamut พี สาม นะครับ ซึ่งผมขอเอา ตัวเลขจากการทดสอบของต่างประเทศมาแล้วกัน ผมไม่ได้มีเครื่องมือที่จะมาวัด gamut เป๊ะๆอะไรแบบนี้นะครับ ก็เอาเว็บที่เขาน่าเชื่อถือละไม่เป็นไร มันก็ได้ผลลัพธ์ที่เหมือนกันนั่นแหละ ตัวนี้นะครับครอบคลุม gamut พี สาม นะครับผมถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครอบคลุม gamut เอส อาร์ จี บี นะครับ หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ครอบคลุม gamut ตัว Adobe อาร์ จี บี ถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห ถือว่าสบายๆแล้วการทำงานปกติทั่วไปสำหรับคนตัดต่อวิดีโอทั่วไปที่ไม่ใช่เป็นงานระดับ production สูงๆเนี่ยครอบคลุม พี สาม gamut ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอเคแล้วนะครับ การตัดต่อแต่งรูปครอบคลุม เอส อาร์ จี บี ถึง หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเกินไปไกล สบายๆแล้วนะ ตัวนี้ค่าผิดเพี้ยนของสีหรือค่า Delta E นะครับผมหลายเว็บตรงนี้ให้การทดสอบที่ค่อนข้างที่จะแกว่งไปแกว่งมานะครับ เอาว่าผมรวบรวมการทดสอบแล้วเนี่ย ได้แถวๆสัก ศูนย์จุดสองเจ็ด อืม แล้วก็บางเว็บที่ให้ให้เพี้ยนจริงๆอ่ะก็ประมาณ สอง ซึ่งค่า Delta E เนี่ยถ้าต่ำกว่า สอง นะครับ ถือว่าเป็นจอที่ใช้งานระดับมืออาชีพได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วนะครับผมสีคุณแทบจะเรียกว่าเที่ยงตรงใช้คำนี้ได้เลยไม่มีปัญหา มันเป็นโน้ตบุ๊กที่คุณจะใช้ในการ reference ในการที่จะ เอ่อเอาไปเปรียบเทียบงานของคุณเป็นมาตรฐานของหน้าจอคุณได้เลยเพียงแต่ว่าตัวนี้มันจะมาพร้อมกับหน้าจอ Two Tone ซึ่งผมแนะนำให้ปิดนะ เพราะว่าไม่งั้นบางทีเนี่ยเราทำงานในที่แสงน้อยนิดนึงเนี่ยตัวสมดุลขาวของมันอะ จะทำให้มันติด warm นิดนึงเพื่อให้เรารู้สึกสบายตาให้รู้สึกไม่ผิดเพี้ยนไปจาก ambient อะตรงนี้ผมไม่ชอบนะครับ แนะนำว่าถ้าใครซื้อมาก็ให้ปิดตัว Two Tone นี้ทิ้งไปดีกว่า น่าจะโอเคสักกว่านะครับผม ทีนี้พูดสเปคบนกระดาษเรียบร้อยแล้วล่ะ เรามาถึงจุดที่เรียกว่าน่าสนุกของการทดสอบครั้งนี้ก็คือการทดสอบจากการทำงานจริงๆว่ามัน work ไม่ work แค่ไหนนะครับ อันแรกเลยผมจะทดสอบกับ Adobe Lightroom นะครับ ตัวนี้เป็น Lightroom Classic นะ ผมทดสอบกับไฟล์ RAW ของ Olympus Pen F นะครับ ความละเอียดประมาณสัก ยี่สิบ ล้านเป็น RAW ไฟล์นะครับผม ผมลองที่จะ แกล้งมันเลย คือปรับแต่งเอาให้มันหนักๆเลยนะ วิธีการที่ทำให้ไฟล์มันหนักขึ้นง่ายที่สุดนะครับ ก็คือการปรับ noise reduction ขึ้นมา ผมปรับ noise reduction ขึ้นมาประมาณสัก สี่ห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเครื่องถ้าไม่แรงจริงอ่ะแล้วคุณเอา raw ไฟล์ปรับ noise reduction เนี่ยไฟล์ของคุณจะหนักขึ้นมาก เครื่องของคุณจะหน่วงขึ้นมากนะครับ ผมปรับเลย ผม sync ให้ไฟล์ทั้งหมดเนี่ยมี noise reduction นะครับ แล้วก็ ผมลองใช้ graduate filter นะครับ ในการที่จะเนี่ยลองเกลี่ยสีเกลี่ยอะไรนะครับ แล้วลองขยับมันดูเร็วๆนะ หลายหลายครั้งผมจะทดสอบให้ดูแล้วว่าการทดสอบแบบนี้มันจะกินทรัพยากรเครื่องเต็มที่นะครับผมจากการที่ผมลองทำลองแกล้งมาดูเพราะว่าการทำงาน smooth ไม่ได้มีปัญหาอะไรการ preview หนึ่งต่อหนึ่ง การผมปรับใหม่แล้วก็ให้มัน preview แบบหนึ่งต่อหนึ่งใหม่เพราะว่าทำงานได้รวดเร็วมากต่อเนื่อง smooth ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมตรงนี้ถือว่า ผ่านสบายๆ ทีนี้ผมลองทำการ Export แล้วกัน Export ไฟล์ RAW ของ Olympus Pen F นะครับผม ห้าสิบ รูปอ่าประมาณ ห้าสิบ รูปนะครับ ทุกรูปปรับแสงปรับสีปรับ noise reduction นะครับ มี graduate filter ในการที่จะไล่โทนของมันเพื่อทำให้มันทำงานหนักที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม Export ออกมาเป็น JPEG อ่าผมตั้ง Quality ไว้ที่ เก้าสิบ เพื่อให้มันทำงานมีการ compress อีกนิดนึง ไม่อยากให้มันถึงกับ lossless เลย ผมต้องการให้มันได้ทำงานอะไรอีกสักนิดนึงก็คือตั้ง Quality ไว้ที่ เก้าสิบ แล้วให้มันใส่ Sharpen อีกทีนึง ที่เป็น Sharpen for Screen ที่ Standard นะครับผม ผมลองทดสอบทั้งเสียบปลั๊กและไม่เสียบปลั๊กนะครับผมความน่าทึ่งของมันก็คือ ไม่ว่าคุณจะเสียบปลั๊กตัวนี้หรือไม่เสียบปลั๊กตัวนี้นะครับ ความเร็วในการ Export เท่ากันเป๊ะๆนะครับโน้ตบุ๊กหลาย ๆ ตัวนะครับผม performance ดีจริง แต่คุณจะต้องเสียบปลั๊กคุณถึงได้ performance สูงสุดนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ว่าคุณจะเสียบปลั๊กหรือไม่เสียบปลั๊กตัวนี้สามารถที่จะ maintain performance ได้ในระดับที่ใกล้เคียงกันมาก เรียกว่าเท่ากันเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะ export raw ไฟล์ ห้าสิบ รูป การตั้งค่าอย่างที่บอกไปทั้งหมดเมื่อกี้นะครับ ภายในเวลา สอง นาทีกับอีก สอง วินาทีนะครับ ห้าสิบ รูป สอง นาทีกับอีก สอง วินาที ตรงนี้ก็ลองไปทดสอบกับเครื่องคอมของเราเองที่มีอยู่ หรือว่าลองดูเองแล้วกันว่าพอใจแค่ไหน แต่สำหรับตัวผมเองผมพบว่าผมพอใจมาก ถ้าเกิดสักร้อยรูป ก็อาจจะใช้เวลาสัก สี่ นาทีอ่าโอเค ถ้าพันรูปก็ สี่สิบ นาทีไม่ถึงชั่วโมง โอเค สบายตรงนี้ผมถือว่าผ่านแล้วนะครับสำหรับตัวผมเอง ตรงนี้ผ่านไปสำหรับการทดสอบแต่งรูปด้วย Adobe Lightroom นะครับ ทีนี้ผมลองมาทำการตัดต่อวิดีโอดู ตัวนี้ผมจะใช้ไฟล์วิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ พี นะครับ โฟร์ เค หกสิบ พี แล้วผมจะเอามายืดในไทม์ไลน์ คือลด speed ของมัน เท่าหนึ่งเพื่อจะ Export ไปเป็น โฟร์ เค สามสิบ พี อ่า เพราะฉะนั้นผมจะได้คลิปความยาวประมาณ สอง นาทีตอน Export แล้วนะครับ ผมจะได้คลิป สอง นาที ความยาว สอง นาทีที่ โฟร์ เค สามสิบ พี นะครับ โปรแกรมแรกที่ผมลองก็คือ DaVinci Resolve นะครับผม ตัวนี้ผมทดลองในการที่จะเกรดสีมาเล็กน้อยนะครับ ปรับนู่นปรับนี่ให้มันปรับสีนิดนึงให้มันทำงานให้มันทำงานหนักขึ้นนิดนึงนะครับ ผมพบว่าผมปรับสีแล้วเรียบร้อยแล้วผมลอง preview skip ดูในไทม์ไลน์คร่าวๆเนี่ย มันแทบจะ real time เลยนะครับ ไม่มีการกระตุก สามารถที่จะ playback ตัวไฟล์ โฟร์ เค แต่งสีแล้วอะไรเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องคิดไม่ต้องรอ render ไม่ต้องรอทำ buffer อะไรต่างๆ ลื่นไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ตัว DaVinci Resolve เนี่ย ผมสามารถที่จะ Export มันไฟล์เนี่ยความยาวประมาณ สอง นาที นิดๆนะครับยืดแล้วได้ประมาณ สอง นาทีนะครับ ใช้เวลา Export ไปทั้งหมด สอง นาที สิบห้า วินาทีนะครับ สอง นาที สิบห้า วินาทีสำหรับไฟล์ โฟร์ เค หกสิบ พี ยืดมาเป็น โฟร์ เค สามสิบ พี นะ แล้วผมก็ลองอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือ iMovie นะครับ ผมตัวผมเองใช้แค่ iMovie นะ ผมไม่ได้ตัดต่ออะไร Advanced แบบใช้ Final Cut อ่ะ ก็ทดลองให้ดูแล้วกันสำหรับ iMovie ก็เหมือนกันนะครับ ผมก็เอาไฟล์ของมันมายืดเหมือนกัน แล้วก็ทำงานปรับสงปรับสีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อจะให้มันทำงานหนักขึ้นนิดนึง เพราะว่าการ Export ของมันเร็วกว่า DaVinci Resolve นิดนึงนะครับ ตัว iMovie เองอ่ะใช้เวลาไป สองนาทีกับอีก สี่ วิอ่าเร็วกว่า DaVinci Resolve อยู่นิดนึงนะครับ ก็ลองดูว่าพอใจไหมกับคุณภาพความแรงประมาณนี้ พูดง่ายๆก็คือถ้าไฟล์ตั้งค่าประมาณที่ผมตั้งเนี่ย ไฟล์ยาวเท่าไหร่มันก็ใช้เวลาเท่านั้นนะครับ ถือว่าโอเคสำหรับตัวผมเองผมว่าความเร็วระดับนี้โอเคแล้ว เพราะความจริงในชีวิตจริงผมใช้แค่ Full เอช ดี มันก็จะเร็วกว่านี้นะครับผม ทีนี้ผมลองทดลอง ซี พี ยู ลอง stress มานะ เพื่อจะ test test มันจริงๆว่า เฮ้ย เวลาที่มันตึงเครียดจริงๆ ซี พี ยู ทำงาน full capacity จริงๆเนี่ย อ่า มันจะได้สกอร์อะไรประมาณเท่าไหร่ ซึ่งปกติเวลาโปรแกรมที่ผมใช้จะเป็น Cinebench อาร์ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นโปรแกรมฟรี คุณสามารถที่จะโหลดมาได้ทั้ง Windows แล้วก็ Mac นะครับ ลองทดสอบจริงๆว่า เฮ้ย ซี พี ยู ของเราเนี่ยมันทำงานได้รุนแรงประมาณไหนนะครับผม ตัวนี้ผมทดสอบด้วย Cinebench อาร์ ยี่สิบ นะครับ สกอร์ของมันออกมาได้ที่ สองพันหกร้อยแปดสิบสอง สองพันหกร้อยแปดสิบสอง นะครับ ซึ่งน่าพอใจนะ เพราะว่าตัว Ryzen หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ของผม ซึ่งมันเป็น แปด core สิบหก thread นะครับผม ตัวนั้นน่ะทำสกอร์ได้ที่ สามพันห้าร้อย อ่า สามพันห้าร้อย แต่ตัวเนี้ย clock speed ก็น้อยกว่านะครับผม แล้วก็ตัว core เองก็น้อยกว่านะครับ ได้ที่ สองพันหกร้อย ผมโอเคนะ ความแรงระดับนี้ประมาณนี้ก็ลอง ผมก็ลองทดสอบตรงเนี้ยให้ดูหมดแล้วล่ะ คุณก็จะน่าจะเห็นภาพว่า เฮ้ย เอาไปทดสอบทำงาน เอ่อ ไปทำงานของคุณจริงๆอ่ะ มันน่าจะได้ประสิทธิภาพทำงานระดับไหนสำหรับตัว MacBook สิบหก นิ้วตัวถูกสุดที่เราสามารถที่จะหาซื้อมาได้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆถ้าถามผมนะ ผมพอใจมากเลย มันลื่นมากเลยสำหรับการทำงานตรงเนี้ย มันรองรับการทำงานของผมไปอีกหลายปีแล้วล่ะ มัน มันลื่น ลื่นกว่าที่คิดไว้อีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ Export การตัดต่อวิดีโอเนี่ยสำหรับตัวผมเองแค่นี้ผมพอใจแล้วล่ะ เหมาะกับใครนะครับ อืมสำหรับตัวผมเองนะ ผมว่าเหมาะกับ creator มาก creator ที่รู้ตัวเองว่าฉันจะใช้ Mac นะครับผม ระบบการใช้ Mac ระบบนิเวศการใช้ Mac ของมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะครับ คุณสามารถที่จะต่อ iPad อีกตัวที่คุณมีนะครับผมด้วย Sidecar อ่าต่อเป็นจอ สอง ซึ่งทำงานได้อย่างว่า smooth เรียบลื่นต่อแบบเหมือนเป็นจอ สอง ได้เลยนะทำงานได้ดีมากนะครับผม เรียกว่าไม่ต้อง setup อะไรให้ยุ่งยากนะครับ ตัวผมเองอ่ะซื้อตัวโปรแกรม Duet Display มาด้วยนะครับ เพื่อทดสอบว่า เอ้ย จริงๆซื้อไว้แล้วล่ะ แล้วก็มาทดสอบเทียบกัน พบว่ามันมันไม่ใกล้เคียงเลยนะ ในการที่จะทำงานตัว Duet Display การแสดงภาพเองก็ไม่คมชัดเท่า Sidecar นะครับ ความ smooth ความเสถียรอะไรต่างๆเนี่ยตัว Sidecar เนี่ย ทำงานได้ดีกว่าเยอะนะครับ เพราะนั้นเนี่ยคุณเหมือนมีจอที่ สอง แบบฟรีๆเลยนะสำหรับคนที่มี iPad อยู่แล้วนะครับ คุณสามารถที่จะดึงภาพจาก iPhone คือสั่งเนี่ย ผมสามารถที่จะคลิกวันหลังผมจะทำให้ดูนะครับ ต้องการรูปจาก iPhone สั่งงานจาก Mac ได้เลยว่า เฮ้ย ฉันอยากจะ take photo จากกล้อง iPhone ใกล้ๆของคุณเนี่ย มันจะไปเปิดกล้อง iPhone คุณเลยนะ แล้วกดถ่ายถ่ายปุ๊บรูปโยนเข้ามาเลยนะครับ ยังไม่นับถึง AirDrop ที่ทำงานได้รวดเร็ว คุณโยนไฟล์โยนกันมาในระบบนิเวศของ Apple เองเนี่ย มันค่อนข้างที่จะรวดเร็ว ผมสามารถที่จะไลฟ์ด้วย Ecamm Live นะครับผม โดยการต่อ iPhone ต่อตรงเลยนะ ต่อสาย Lightning ตรงเข้าเครื่อง โดยที่ไม่ต้องผ่าน Capture Box อะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันทำให้ชุดไลฟ์ของผมเนี่ย เล็กกระทัดรัดนะครับ ผมไม่จำเป็นต้องมี Capture Box ไม่จำเป็นต้องมีอะไรนะครับ ง่ายๆ มี Mac ตัวหนึ่ง ถ้าเกิดจากใช้ไมค์ง่ายๆ ก็ใช้ไมค์ built-in ของมันที่คุณภาพดีพอสมควร กล้องหน้าอาจจะห่วยหน่อยไม่เป็นไร เราใช้กล้องจาก iPhone ที่เราต่อผ่าน Lightning อะไรเงี้ย คือระบบนิเวศมันมันสมบูรณ์ยังไม่รวมถึงโปรแกรม bundle ที่มันจริงๆ มันใช้งานระดับมืออาชีพได้นะ อย่าง iMovie บน Mac เนี่ย เฮ้ยมันโอเคเลยนะ คุณบางทีถ้าคุณไม่ได้ทำงาน advance อะไรมาก คุณแทบจะไม่ต้องใช้ Final Cut เลยนะ แต่โอเค ถ้าเกิดคุณต้องการหลาย layer อะไรเองอะ่ะ คุณก็อาจจะซื้อ Final Cut แต่ความจริงในเนี้ยก็มี DaVinci Resolve ให้ใช้ฟรีๆ ถ้าคุณต้องการฟังก์ชันระดับโปรนะครับ เรียกว่าคุณก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่มตรงนั้นเลยนะ แน่นอนที่ผมพูดมาเนี่ยความครบเครื่องของมันตรงนี้ทำงานดีมีการพกพาที่ดีนะครับผม ประสบการณ์การใช้งานทุกอย่างดีมากนะครับ ก็มีข้อเสียของมันแน่นอนสำหรับผมผมติแค่เรื่องพอร์ตอย่างเดียวอย่างอื่นผมไม่ติอะไรนะพูดตรงๆ เรื่องพอร์ตก็อย่างที่รู้กันว่ามันมีมาให้แค่ Thunderbolt สี่ พอร์ตเนี่ย มันให้มาเหลือเฟือจริง แต่ว่าอุปกรณ์ device ของเราต่างๆ หลายตัวเนี่ยมันก็ยังเป็น ยู เอส บี A นะก็ต้องบอกว่า ไม่มีหวังแล้วล่ะ <laughs> ที่ต้องทำใจถ้ามาซื้อเนี่ยคุณไม่ต้องหวังเลยว่า อนาคต Apple จะยัด ยู เอส บี Type A มานะครับ ไม่มีทางแล้ว ซึ่งเอาจริงๆ ถ้าเราไปดูในตลาดที่เป็น Workstation ประมาณนี้สำหรับ Creator ประมาณนี้ ที่เป็นฝั่ง Windows หลาย ๆ ตัวนะครับ ก็ไม่มี ยู เอส บี A หลายตัวแล้วนะ ตอนนี้มันเป็นเรื่องที่จะว่าเป็นข้อเสีย ก็พูดไม่เต็มปากเพราะว่ายี่ห้ออื่น หรือว่าคู่แข่งเองหลาย ๆ ตัวมันก็พัฒนาไปในเทรนด์ประมาณนั้นแล้วนะครับผม แต่จุดที่ผมไม่ชอบจริง ๆ น่าจะเป็นเรื่องของมันไม่มีไอ้ เอส ดี card slot อ่ะ อืม เอส ดี card slot อันใหญ่อ่ะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทาง Apple จะใจดีใส่มาให้ไหมใน gen หน้า ซึ่งถ้าใส่มามันจะเป็นอะไรที่work มากเลยนะ ตรงนี้ผมว่ายังจะมันยังจำเป็นกว่าตัว ยู เอส บี A สำหรับผมตอนนี้ซะอีกนะ เอาละวันนี้ผมก็ไปกันแค่นี้หวังว่าหลายคนที่ทำงานประมาณนี้นะครับ น่าจะตัดสินใจได้ถูกแล้วว่าตัวนี้จะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ วันนี้ผมไปแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ